วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทัวร์กับเอ่อลุ่มแม่น้ำอเมซอนครั้งหนึ่งตอนเด็กผมเคยเข้าโอ้โหชาเขียวปั่นหวานอร่อยแบบจัดๆเลยชอบเลยหักดังป๊อกเลยอะป๊อกป๊อกป๊อกการที่คุณจะต้องทำอาหารคุณจะต้องมีไฟนี่ผมเตรียมมาแล้วไม่ต้องกลัววิธีการทำก่อกองไฟเนี่ยไม่ยาก สวัสดีตอนเช้านะครับคุณผู้ชมตอนนี้เวลากี่โมงแล้วนะเก้าโมงกว่าจะสิบโมงแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทัวร์กับเอ่อลุ่มแม่น้ำอเมซอนครั้งหนึ่งตอนเด็กผมเคยเข้าโอ้โหตอนเข้าไปนะครับชาเขียวปั่นหวานอร่อยแบบจัดๆเลยชอบเลยคนละเมซอนไอ้เหี้ย
เข้าปั๊มปะ
เข้าปั๊มมีแวะบ้างนิดนึงเพราะตอนนั้นน้ำมันจะหมดผมบอกเลยชาเขียวปั่นอย่างนี้เลยปกติกินชาเขียวไม่เกินยี่สิบนาทีหมดแล้วอเมริกาโน่กาแฟดำเนี่ยหกชั่วโมงอ่ะยังไม่หมดเลยอ่ะแบบ
เดินลงน้ำเลย
ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลุ่มแม่น้ำอเมซอนคือครั้งเนี้ยบางคนจะข้ามน้ำข้ามอะไรทุกคนต้องเตรียมตัวนะครับไม่ใช่ว่าเราเข้าป่าเราเข้าอะไรพวกเนี้ยมันข้ามได้เลยมันมีปิงมันมีทากมันมีปลาโอ้โหมีสัตว์ร้ายเพียบนะครับต้องระวัง
เตรียมตัวอธิบายชุดมึงหน่อยดิ
เตรียมตัว อันนี้เป็นชุดดำน้ำเราเตรียมมาอย่างดีคือมันมีซับข้างในอะไรพวกนี้ไง
อ๋อ
อ่าคือดำดำไปปุ๊บสมมุติว่าอากาศใต้น้ำยิ่งลึกยิ่งหนาวเราจะมีเสื้อตัวนี้เอาไว้กันหนาวในน้ำไม่เคยดำน้ำมาดิกูลงไปตอนนั้นกูลงไปลึกแบบเท่าไหร่ไม่รู้อะเราไปพาฉลามยักษ์กลับขึ้นมา
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โกรธไหมโกรธไหม
เฮ้ยไม่โกรธหนาวเมื่อวานร้อนนะแต่ตอนเช้า
ร้อนตกใจเลยเมื่อวาน
ร้อนตกใจเลยร้อน
ร้อนอ้าว
ร้อนอ้าวร้อนอ้าวอ่ะไม่ตกใจนะอ้าวมันแบบงงอ่ะ
อ๋อร้อนงงแล้ว
อ้าวแต่ว่าเมื่อวานเรามีน้องน้องโยก็คือเห็นแวบๆมั้ง
เรียกว่าผ่านโยดีกว่า
ผ่านโยผ่านโยโอ้โหน้ำแรงซะด้วยนะไป นี่ จะลงชุดนี้จริงๆอะนะ
หยอก
ก็น่ารักดี
ขึ้นมาหนูกินข้าวอ่ะกินข้าวอ่ะ
โอเคกินข้าว
เป็นเมื่อคืนแหละ
หนาวปักเลยอะ
ใจดีจัง
เหมือนรู้ตัวแล้วอะเอาโทรศัพท์วางเอาอะไรวาง
<laughs>
<laughs> เหมือนรู้ตัวอาจจะโดน
วอวอไว้ก่อนไอ้เหี้ยมีโดนแน่นะครับเช้านี้อาหารของเราไม่พ้นเนื้อที่ไปล่ามานะครับ
นี่อะไรเนี่ย
นี
อืม่
อันนี้เป็นเนื้อเนื้อกวางป่านะครับเราล่ามาปุ๊บเราตักส่วนที่อร่อยที่สุดแต่ว่าเราไม่ได้ล่าให้เขาตายนะคือในขณะที่มันกำลังวิ่งทุกคนช่วยกันลุมผมว่าเอามีดเล็กๆนะเพราะว่าถ้ามีดใหญ่ปุ๊บคือตายแน่ๆเอามีดเล็กมากระโดดเฉาะเข้าหลังปั๊บแล้วมันก็วิ่งไปและทีเนี้ยคือสมองเราอ่ะมันต้องแบบมันสั่งการแล้วว่าเราต้องหาอาหารมาเพื่อกินประทังชีวิตต่ออีกวันหนึ่งเราได้ก้อนหนึ่งมาแล้วก็ปล่อยกวางตัวนั้นวิ่งหายเข้าไปในป่า
มันมีเก้าอี้อยู่ไปนั่งไหมมันมีมันมีเก้าอี้อ่ะ
คงไหลมาครับใครก็ไม่รู้แหละคงไหลมาไหลมาพร้อมกับลำโพงด้วยแหละ
ของกู
อ๋อ มีเนื้อที่ไปซื้อมานะครับผมแล้วก็มี ซุปกิมจิตั้งแต่เมื่อคืนโอเคครับเดี๋ยวเราไปรอดูกันช่วงหน้าครับผม ไอ้ที่หักจริง หักดังป๊อกเลยอะป๊อกป๊อกป๊อก ขอโทษนะครับ
อยากจริง
ไอ้เหี้ยขึ้นโคตรง่าย ผมบอกตรงว่าผม กลัวความสูงครับ สวัสดีครับผมคุณผู้ชมผมหมักร้องโฮนะครับผมวันนี้พาคุณผู้ชมมาพบกับเขารอดซะมั้ง <laughs> เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมคงรู้จักกับ Beargrills เป็นอย่างดีไม่มีใครไม่รู้จักครับผมแน่นอนครับเขาคือพี่ชายสุดรักของผมเองส่วนวันนี้ผมนะฮะ Bearblur พี่ชายผมจะตามล่าหาสัตว์ร้ายสัตว์ดุต่างๆนะครับจับมาให้ผู้ชมเนี่ยได้ดูกันแต่ว่าผมเนี่ยจะมาสอนทุกคนนะครับเอาตัวรอดในป่าใหญ่ผมจะบอกทุกอย่างว่าของแต่ละชนิดหรือว่าธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราเป็นอะไรและมาจากไหนบ้างนะครับกับผม Bearblur ครับทั้งตัวของผมนะผมบอกเลยว่าผมไม่มีอุปกรณ์อะไรใดๆมาเลยนะครับเอานี่มาครับเสื้อยืดกางเกงผ้าใบ
กางเกงยีน
เฮ้ย จะเล่นมุกซะหน่อยแกพังหมดเลยโอเคครับ
โอ้ต่อด้วยเหรอ
ต่อด้วยเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบกางเกงในขอบย้วยไอ้ที่รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ไม่มีไม่มีนะครับคือการเอาชีวิตรอดในป่าของผมเนี่ยสองมือเปล่าเท่านั้นเราไม่จำเป็นจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรให้มากมายครับแต่ว่าผมมีเคล็ดลับอย่าง
เคล็ดเล็บด้วย
แต่เดี๋ยวจะอุบไว้ก่อนเป็นของที่ผมพกมาเพื่อการเอาตัวรอดในป่าโดยเฉพาะไปครับเราจะพาทุกคนไปดู ทุกคนครับผมเจอ สิ่งมีชีวิตที่อยู่บนผิวน้ำแน่นอนว่าคุณไปที่แม่น้ำไหนจะต้องมีทุกแม่น้ำนะครับเขาเรียกว่าจิงโจ้น้ำมาดูครับนี่ครับจิงโจ้น้ำเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะฮะ ภายในกระเป๋าหน้าท้องของเขาจะมีลูกจิงโจ้อยู่ข้างในถ้าจำไม่ผิดต่อยมวยเก่งผมดูสารคดีมาเยอะสังเกตได้จากที่ไม่มีปลาในน้ำเลยนะฮะต่อยตายหมดเลยนะครับผมปลาไหล ใครอ่ะ
มึงปิ้งไข่เมื่อกี้ไม่เหรอ ไข่มึงระเบิด
พอเราอยู่ในป่าทุกคนต้องตื่นตัวนาได้ยินเสียงนี้หน่อยหนาว อุ้ยหนาวจัดเลยอะไรเนี่ยแต่ไม่ต้องกลัวทุกคนมีตัวอะไรได้อีกขึ้นมา
มันไม่เหมือนตัวอะไรที่อยู่ในหินเลยอ่ะ
อะไรฮะ
บ้านเขา
ปลาไหล
พี่สร้างบ้านให้เขาดิ
ผมจะบอกให้ว่าโอ้โห ไม่พูดถึงไม่ได้นะในป่านี้ในการเอาตัวรอดนี่คือไม้ไผ่จากอินเดียนะครับผม
อย่าสั่นอย่าสั่น
เป็นไม้ไผ่ที่คอยประทังชีวิตของเราไม่ว่าจะกินจะดื่มจะอะไรเนี่ยเราขาดไม้ไผ่ใบนี้ไม่ได้
สู้แดดไหมใบไผ่
ไม้ไผ่นี่สู้แดดครับแต่ถ้าหมดฤทธิ์เมื่อไหร่นะหลบอยู่ในบ้านเลย
ทิ้งไว้
เอาไปไหนนะ
ไหนผมกินไปแล้ว ทุกคนอาจจะไม่เห็นวันนี้ผมจะพาทุกคนมาในป่าวิธีการเอาตัวรอดในป่าเนี่ยทำไมเราไม่นอนตรงนี้วะโคตรนุ่มเลยอ่ะโอ้ มือแดงเลยเมื่อกี้เนี้ยโดดแบบไม่ได้ตั้งตัวเวลาเอาชีวิตในป่าเนี่ยนี่คือหินมาจากประเทศโมร็อกโกนะครับเป็นหินนี่ที่พิเศษนะครับจุดติดไฟได้แม้จะเปียกน้ำหรือชื้นแต่ทีเนี้ยมันจะต้องใช้กระเทาะกันสองอันผมไม่สามารถทำให้มันจุดติดไฟให้คุณผู้ชมดูได้เอาเป็นว่ารอบหน้าถ้าเราเจอสองอันผมจะทำให้ดูนะครับครับ
อ่ะ
นู่นอีกก้อนนึง หายไปอันหนึ่งละ
นี่นี่อ่ะสองอันเลย
โอ้โห เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยตัวน้ำจะเริ่มลึกผมจะต้องดำเพื่อดูว่าภายใต้ผืนน้ำวันนี้มีภัยอันตรายใดๆหรือเปล่านะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับวันนี้จะเป็นสถิติที่น้อยที่สุดของผมทุกคนอาจจะเห็นว่าดูไม่ทันผมดำน้ำมาเนี่ยจากตรงนู้นจุดเริ่มต้นเนี่ยดำมาประมาณกิโลครึ่ง นะครับไม่น่าเชื่อว่าจะไม่มีปลาหลงเหลืออยู่ในน้ำแห่งนี้เลย ผมชอบตรงนี้จังเลย ชอบตรงนี้ ผมไปพาทุกคนไปดู ผมโดนตัวที่อะไรล่อมาเนี่ย
อย่าเลยปะอันตรายนะ
ผมต้องขอบอกก่อนว่าตรงนี้ไม่ใช่แหล่งจับปลาของผมนี่คือที่นอน
เฮ้ยอะไรขยับอะ
เราต้องพร้อมตลอดเวลาแต่ขาดไม่ได้ผมบอกเลยว่าการจะเอาชีวิตรอดในป่าใหญ่การที่คุณจะต้องทำอาหารคุณจะต้องมีไฟถูกต้องไหมครับ นี่ผมเตรียมมาแล้วไม่ต้องกลัววิธีการทำก่อกองไฟเนี่ยไม่ยาก สงสัยลมแรง นะฮะคือผมมักจะเตรียมไปเสมอเพื่อที่จะเอาตัวรอดอะไม่ว่าจะอากาศหนาวหรือว่าเจอปลาจับปลาได้อะไรต้องทานอาหารมีฝุ่นน่าจะมีฝุ่น ตายแน่ๆเลยว่ะตายตรงนี้แหละไม่รอดหรอกมั้ง อ่าติดแล้วทุกคนอาจจะเห็นไฟที่มันเป็นแบบเป็นดวงๆนะร้อนๆแต่นี่ครับนี่คือไฟที่ออกมาจากฟองอากาศของเรา นะครับผม <laughs> ตูมไปที่คามือในน้ำไปดูข้างหน้าต่อดีกว่า เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เริ่มเป็นเวลาที่เราควรจะหาอะไรกินได้แล้วนะเพราะท้องผมเริ่มหิวแล้วเราก็ควรจะเริ่มล่ากันนะครับนี่เป็นเวลาที่เหมาะแก่การล่านะครับเพราะว่าสัตว์เนี่ยจะออกมาหาน้ำกินตามแหล่งแบบลำธารต่างๆไปครับ เจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว แต่ตัวนี้ต้องไวไวแล้วเงียบเพราะว่าสัตว์ชนิดนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ช่างสังเกตแล้วก็ว่องไวไม่ค่อยให้เขาเรียกว่าสัตว์ต่างๆเนี่ยมาลุกลานในพื้นที่ที่ของเขาได้นะครับเราอาจจะต้องไวนิดนึงว่าเราไปกันเลยดีกว่าต้องและเงียบ คุณผู้ชมครับ สัตว์ชนิดนี้ทำอาหารเก่งมาก
พี่ไก่ผม
ไอ้เหี้ยคุณลอยได้ มันลอยได้ไงวะ
เดี๋ยวไก่เปียก
ไอ้เหี้ยไก่เปียกไอ้เฟ้ย โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Buffet Channel ด้วยนะครับยังไงคลิปหน้าอยากให้เราไปบุกที่ไหนนะครับไปตะลุยที่ไหนหรือว่าอยากให้ไปร้านไหนยังไงส่งข้อความมาได้เลยนะครับผมว่าอยากจะสนับสนุนรายการนี้ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงฝากขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับไร่อุโมงค์น้ำนะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับผมใครอยากจะชิลๆตั้งแคมป์นะครับยังไงฝากบรรยากาศที่นี่ไว้ด้วยดีเยี่ยมนะครับผมสำหรับวันนี้ผม Bearblur ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ